สวัสดีครับ นักเรียนทุกคน เรียนดนตรีกับครูนิกในรายวิชาดนตรีสากล ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของเพลงกล่อมเด็ก จะมีเพลงอะไรบ้าง และมีเนื้อหายังไง เราไปเรียนพร้อมๆกันเลยครับ
พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.1 ศิลปะ สาระดนตรี
เพลงกล่อมเด็กเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นที่สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อและค่านิยมในท้องถิ่นต่างๆ เพลงกล่อมเด็กทำให้เด็กเกิดความเพลิดเพลิน หลับง่าย และเกิดความอบอุ่นใจ ไปดูลักษณะของเพลงกล่อมเด็กกันนะครับ มีจังหวะในการร้องและทำนองที่เรียบง่าย สนุกสนาน จดจำได้ง่าย ใช้คำที่เข้าใจง่าย เป็นบทร้อยกรองสั้นๆ มีคำคล้องจองต่อเนื่องกันไป มีรูปแบบการสัมผัสคำไม่แน่นอน
ประเภทของเพลงกล่อมเด็ก เพลงกล่อมเด็กเป็นเพลงที่สามารถเข้าใจได้ง่าย เพลงกล่อมเด็กมีหลายประเภทดังนี้ 1. เป็นนิทานและวรรณคดี 2. กล่าวถึงสิ่งแวดล้อมรอบตัว 3. เล่าถึงประสบการณ์ต่างๆ 4. เป็นคติสอนใจ 5. ให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลเด็ก 6. แสดงความรักความห่วงใยของแม่ต่อลูก
เพลงกล่อมเด็กในภาคต่างๆ เพลงกล่อมเด็กมีอยู่ทั่วทุกภาค ซึ่งมีเนื้อร้องและทำนองที่ต่างกัน ไปเริ่มต้นที่ภาคเหนือกันเลยนะครับ เพลงกล่อมเด็กภาคเหนือ ภาคเหนือมีเพลงกล่อมเด็กที่สืบทอดเป็นลักษณะแบบแผนเฉพาะของตนเองมาช้านาน คนไทยทางภาคเหนือ เรียกเพลงกล่อมเด็กว่า เพลงอือลูก เพราะมักขึ้นต้นด้วยคำว่า อือจา
ความหมายของเพลงเกี่ยวกับการดำรงชีวิต การประกอบอาชีพ คือการเก็บอาหารเอาไว้กินไว้ใช้ส่วนหนึ่ง เอาไปขายส่วนหนึ่งแล้วให้ลูกอีกส่วนหนึ่ง เป็นการแสดงความห่วงใย
จา จา บลาลา สองตา อีป้อไปนะ นอกบ้าน ไปเก็บบาซาน ใส่โป ไปเก็บบาซาน ใส่โป ไปเก็บลูกน้อง ใส่สัง
เพลงกล่อมเด็กภาคกลาง ภาคกลางมีเพลงกล่อมเด็กที่รู้จักแพร่หลาย และมีบันทึกไว้เป็นหลักฐานมากกว่าภาคอื่น การขับกล่อมเน้นการใช้เสียงทุ้มเย็น ไพเราะอ่อนหวาน
ความหมายของเพลงเกี่ยวกับความรักที่แม่มีต่อลูก ด้วยการเลี้ยงดู กล่อมให้นอนหลับ อาบน้ำให้ และไม่ให้ไปเล่นที่ท่าน้ำ เพราะจระเข้จะมาจับลูกที่มีค่าเปรียบดั่งทองคำไปกิน
วัดเอย วัดโบสถ์เอยปลูก ข้าวโพด สาลี ลูก เคย ตกยากเอยแม่ยาย ก็พลาก ลูกสาวนี้ เจ้า ข้าวโพด สาลี
เพลงกล่อมเด็กภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน ภาคอีสานมีเพลงกล่อมเด็ก โดยใช้สำเนียงของอีสานตอนเหนือที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า นอนสาล่า หรือนอนสาเดอ หรือนอนสาแม่เยอ
ความหมายของเพลงเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนภาคอีสานที่ทำนาทำไร่ เป็นการกล่อมลูกโดยบอกลูกว่า ถ้าไปไร่ไปนาก็จะมีของมีอาหารมาให้ ถ้าปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ลูกก็จะได้นอนเปลผ้าไหม
นอนสาลา ลับตาเอื้อยสิกอม นอนอ้อมล้อมในพายาสติง แม่ไปให้หมกไข่ไก่มาหา
เพลงกล่อมเด็กภาคใต้ ภาคใต้เรียกเพลงกล่อมเด็กว่า เพลงร้องเรือ และเพลงช้าน้อง หรือเพลงชาน้อง ที่เรียกว่าเพลงร้องเรือ เพราะลักษณะของเปลที่ใช้ผูกมีรูปร่างคล้ายเรือ ส่วนเพลงช้าน้องมีที่มาจากความหมายของคำว่าช้า มาจากคำว่าชา แปลว่ากล่อมขวัญ
ความหมายของเพลงเกี่ยวกับความปลอบโยนลูกน้อย คือให้ลูกน้อยนอนหลับให้สบาย แม่ซื้ออย่าได้มาหลอก แม่โพสพมากล่อมให้ลูกนอนหลับให้สบาย
นอนเถิดน้องนอน ใสสมอนยอดใจ สุดใจ พี่ ปูปายายาย หาไม่มี ควันพี่ยาร้อง เลยน้องเอ้ย